สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้จะมา Crash Game Minecraft อยู่กับคุณ Dikon02 นะครับ
หรือ The First TV นะครับ
ผมก็อยู่คุณ Max Channel นะครับ ไปแล้วนะครับ
ครับวันนี้เราจะไปอะไรครับ
ไปนรกกัน นะครับ
ครับมาเข้าเลยครับ
นี่ครับอะไรนะคุณคือ GM ใช่ไหมครับ อ้าว
อุ้ย
แล้วคุณชอบว่ายน้ำไม่ดีนะไม่ดี
เปล่า ผมยังเอ้ยไม่ลืมเข้าเลย ครับ
You spin มีอะไรลาว อะไรเหรอ
เอาโอเคเข้าแล้วครับผม
อ้าวงานงอกเข้าไม่ได้ เอาเฮ้ยไปดิไปดิ
เข้าได้ดิ เฮ้ยวัวมาได้ไงเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
เออวัว
นะครับก็มาอยู่ณ
เออมาแล้ว ที่นรก
ที่แห่งนี้
เนี่ยณที่แห่งนี้นะอาจจะมีพลังงานอยู่
เป็น ก็เป็นได้นะครับ
เป็นได้ครับ เอาคุณแม็กไว้ไหน
อ้าว ผมอยากกลับบ้าน
<laughs> ผมอยากกลับบ้านมาตามมาครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปถูก
ผมเฟลกลับบ้าน จุยจุยจุย อ้าว
ตามมาครับตามมาครับทางดูลำบากมากครับ <laughs> ดูลำบาก
นะครับไปแล้วนะครับผมกำลังจะไปแล้ว
คุณแม็กอยู่ คุณทุน /GM0 กันครับ
นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
<laughs> ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
Enderman นี่ก็ดี
ไม่ใช่เสกของไม่ได้ครับผมก็จีบ
อ๋อ ก็เอาเก็บไว้ที่ตัวก่อนแล้วค่อยกด GM 0ก็ได้นี่
เอ้ยผมไม่มีจริงๆเอ้ยตกน้ำเอ้ยอย่า
อ๋อพะแนงหมู
เอ้ยตกน้ำ
แถวนี้มีน้ำด้วยเหรอ
มีโลลาวาไง
เอ้าทำไมผมชอบกลับมาที่เดิมตลอดเลย
ไหนคุณแม็กอยู่ไหนเดี๋ยวผม TP ไป
อยู่บนโลกแล้วตอนนี้
TP คุณแม็ก คุณแม็กอะไรนะลืมแล้ว
คุณแม็กเกมเมอร์
เออ โอเคผม TP มาแล้ว เอาคุณแม็กทำอะไรอยู่ครับ
ไม่รู้เรียกกำลัง warp อยู่อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับตามมาเลยครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้
สักครู่หนึ่งอ่ะสักครู่
ตอนนี้คุณแม็กเขาเกิดอาการอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปซักคุณแม็กครับ
โปรดใช้จักรยานในการปั่น อีกแล้วชอบหลุดอ่ะ
ทำไมคุณแม็กหลุด
หลุดตลอดอ่ะมันไม่รู้ดิเวลาเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งออกตลอด
เหรอ ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
นั่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมยังเห็นแม็กอยู่เลย เนี่ยคุณแม็กอยู่เอาหายไปไหนละ คุณวาร์ปมานรกนะครับแล้วก็ตามผมมาครับ
แป๊บนึงครับ
แม็กครับหรือจะให้ผมถ่ายครับ
ผมถ่ายเองก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ สักครู่หนึ่งครับสามคู่สามคู่ แป๊บหนึ่ง รอแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บลอยฟรีไปเลย มาละ
คุณมายังครับ
มาแล้วครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
นี่ครับอ้าวเด้งออกอีกแล้ว
<laughs>
รอสักครู่นะครับมันชอบหลุด
เขาชอบเป็นอย่างนี้ <laughs> คุณแม่ครับ
ครับ
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่นาบนโลกแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผม TP ไป
คู่หนึ่งครับคู่หนึ่งเจอแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ โอ้ยวันนี้เราจะมาเล่นนะ
รู้สึกว่าคุณจะหายไปนานเลยนะเนี่ย
<laughs> วันนี้
เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะเฮ้
นี่ครับ
คุณสร้างตึกอะไรไว้เนี่ย ฮะคุณสร้างตึกอะไรไว้ปิดไฟก่อน
ไม่รู้กันครับ
มันมืดมันมืด เดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะครับเนี่ย
ทำไมครับเอาคุณอัดคลิปอยู่แล้วทำไมคุณต้องพูดอย่างนี้ครับ
ฮะ
ทำไมคุณอัดคลิปอยู่
ผมก็อัดคลิปอยู่
คุณมาข้างบนยังครับ
ไปแล้วไปข้างบนแล้ว
เดี๋ยวผมทีพีไปอีกรอบ
มันมีกระจกข้างบนใช่ไหมครับ
โอ้โหคุณแม่ โอ้โหคุณเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ปิดไฟครับแต่มันมืดมันมืดเกินไปมันไม่ดีต่อสุขภาพ
คุณลอง GM0 ดิครับ ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ครับ
ก็ตกสิครับ มันก็ตกสิครับ
ไม่ใช่ GM0 เดี๋ยวผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์จริงๆผมจะรับให้
แล้วก็ไปกันเลยว้ายปก เฮ้ยเลือดเหลืออีกนิดนึงนะครับ
นะครับ
โกหกเขานะ
ลอง slash PVP สิครับ
สแลช PVP ครับ อะไรต่อครับ
ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> สงสัยเซิร์ฟผมไปแล้วสักอย่างครับ นี่เรามาทัวร์เซิร์ฟผมมาเลยครับนี่ครับคุณลองเหาะมาตรงนี้ครับ
ไหนครับไหนมองไม่เห็นคุณแล้วนะอ้าว
เหาะมาเลยครับเหาะมาเลยครับ
ไปไหนครับเนี่ย
เหาะมาเลยครับนี่ครับตรงป้ายครับข้างบนครับเหาะครับเหาะเลยตามผม
อ๋อเจอแล้วครับ
เหาะ เหาะเหาะมานี่มานี่
ประเทศไทยเหรอครับ
ครับประเทศไทยครับนี่คือเซิร์ฟดิม
นี่เขียนว่าอะไรครับเนี่ย
บินชาร์ปทีอาร์แฮกเกอร์
อ๋อครับนั่งทำเป็นชั่วโมงเลยอันนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับลองไปดูข้างหลังครับดูข้างหลัง
เฮ้ยต้องซูมต้องซูมต้องซูมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดินี่มีไก่ด้วยไก่ไก่เฮ้ยติดไฟให้ไก่ก่อนเดี๋ยวมันมืด <laughs> ติดไฟให้ไก่
มีไข่ด้วย
มีไก่ข้างบนด้วย
เจ๋ง
<laughs> เฮ้ยเจ๋งอะ
เฮ้ยมีไข่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเมฟอะโหยังเมฟ เฮ้ยทีนี้มีไก่สักตัวไหมเนี่ย
ผมทำเองนะครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ครับคุณชาร์ปเขาเป็นคน
เฮ้ยข้างหลังมีอะไรอะ ข้างหลังอะ
MC Daikon แล้วก็ดีมกาก
ดีมกากครับดีมกาก มาแล้วนะครับโอ้โหยิงยาวดาวคะนองว้าว
อีกเยอะเลยคนน้อง
นี่อะไรของคุณเนี่ยกระจกอะไรน่ะ
นะครับคุณลองเข้าไปครับนี่คุณเข้ามาถูกแล้วคุณเข้ามาครับ
นะครับผมเห็น
เข้ามาครับเข้ามาครับ
นี่ตัวอะไร
ตามนี้มาครับตามนี้มาครับ
นี่ม้าใช่ไหมครับเนี่ย ขี่ม้าขี่ม้า
เฮ้ยคุณลอง TP มาผมสิครับ
ฮะ
TP
คุณ
/TP Daikon02 ครับแล้วก็เว้น Daikon02 ผมจะพามาตึกครับนี่ ตึกนี้ครับเป็นตึกอีเวนต์นะครับเดี๋ยว
สักครู่หนึ่งนะครับ
จะให้คุณเล่นอีเวนต์นะครับ
นะครับอีเวนต์แรกของคุณก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็จะเล่นนะครับ รอสักครู่
วันนี้ผมจะพาคุณแม็กซ์มาที่ห้องอีเวนต์นะครับ คุณแม่ครับมา ตามมาครับตามมานี่มานี่มานี่
นะครับ กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ไปหยิบ
ตามมาครับ ลงมาครับลงมาครับลงมาครับ
ที่ลองเมาส์มานะครับ
ครับ
อะไรครับมันมีอะไรเกิดขึ้นครับ
ลงมาครับ ลงมาก่อนครับเดี๋ยวผมจะสร้างห้องอีเวนต์ให้คุณทัวร์เองครับ
สักครู่หนึ่งนะครับ
คุณต้อง GM0 นะครับ
GM0 ด้วยเหรอ
ครับ
บุเรงนองได้เปล่า
มันเป็น <laughs> วิ่งหน่อย
<laughs>
คุณเข้ามายังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่ที่ข้างบนอ่ะมาแล้วข้างล่างแล้ว
มาข้างล่างครับคุณเปิดประตูมาครับ
<laughs> ข้างในมีอะไรกัน
แล้วก็เข้ามานี่ครับ
อุ้ยตกใจ อะไรอ่ะ
คุณอย่าเพิ่งเข้ามานะครับผมจะเซก่อน
อะไรรู้ละรู้ละ
เฮ้ยมันเป็นอีเวนต์จริงๆมันเป็นอีเวนต์นะครับ
อีเวนต์แรกของคุณเนี่ยเป็นกิจกรรมทานยามว่างของคุณอ่ะ
ไม่คราวนี้มีตัวช่วยครับมีตัวช่วยผมมีตัวที่
วนหน่อย วนหน่อย
ผมมีตัวช่วยจริงๆครับ
อะไรนะตัวช่วย Enderman นะครับ
ไม่ใช่ตัวช่วยทำให้ monster คลายถ้าคุณบอกคำว่าตัวช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเอง
เก็บ ต้องเปิด GM 0ไหมครับเนี่ย
ครับ GM0 ครับ
GM 0นะ ร้อยเรียบนะครับร้อยเรียบ มาเลยครับ ตัวช่วย
เดี๋ยว โอ้ยผมใส่ก่อนนะครับ ให้เวลาผมใส่ก่อน
แบบหนึ่งครับ creeper ปิด
เดี๋ยวผมมีตัวช่วยครับผมมีตัวช่วยครับไม่ต้องห่วงครับ
คืออะไร
มีตัวช่วยครับ
เกรงใจ
มันกลัวอะไรเดี๋ยวผมมีตัวช่วยแน่นอนครับ
แล้วเลยครับ
มันเป็นอีเวนต์จริงๆครับคุณชาร์ปลองแล้วครับชนะด้วยครับ
เอาละไม่บอกภายในหูเอ้ยมันมาแล้ว
คุณอย่าเปิดประตูดิ
ว้าวโอ้ยลอย
อย่าเปิดประตู
creeper เลยครับลอยเลย โอ้ creeper ลอยครับ
เดี๋ยวผมเสกแมวให้เดี๋ยวผมเสกแมวให้คุณเอาตัวช่วยแล้ว ตัวช่วยไหมครับ
ผมมี <laughs> ต้องการมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยหิมะตก
ครับ ผมเสกแมวมาแล้วครับผมเสกแมวมาแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแมวด้วย
แมวมันกลัวแมวครับ
เอามันกลัวแมว <laughs> แล้วมันผมไม่ใช่แมวอ่ะเนี่ยผมไม่ใช่แมวนะครับ
เออเข้าไป creeper เข้าไปเข้าไป
ไปดิ
บอก
โอ้ไม่ยอมเข้าอ่ะ
เออเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวปิดกันปิดปิดดิปิดโอ้ย ปิด
เฮ้ย
เออปิดอีกข้างหนึ่งอะ
เป็นโกโก้คันเลยแล้วอ่ะเฮ้ยแมวน้อย
เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นอีโอ้ย
<laughs>
โอ้ บึ้มบึ้ม้
โอ ย
โอ้ยคุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย
แมวน้อย
อ่ะ แมวน้อย
<laughs> เล่นกับคุณแล้วเนี่ย เฮ้ยปิดประตูอีกข้างนึงดิ
โอ้ยผมมึนไป
เฮ้ยอีกข้างนึงอ่ะ
ไม่รู้ผมไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้า เอาอยู่ไหนเนี่ย
เอาผมมาแล้ว
เออเรารีบปิดประตูดิมันมาแล้วน่ะ creeper ยืนรอเฮ้ยวางบล็อกกันดิ อ้าว
เออลืมวางบล็อก
เออจะวางได้แล้วเนี่ยอ้าว
บล็อก บล็อกอยู่ไหนบล็อกอะบล็อกก่อนด้วยอะ
creeper บอกว่าลมเย็นดี
ระเบียนดี
<laughs> โอ้วางประตูอะไรเนี่ย เออนั่นแหละประตูวางก็ไม่เท่ากันไม่เป็นไรหรอกให้ใส่ไปเถอะเฮ้ย creeper มาแล้ว
มา งั้นคุณอย่าเปิดนะ
เออไว้เปิดแล้ว
คุณอย่าเปิดนะ คุณอย่าเปิดนะ
มาดูครับสวนสัตว์ดุสิต
เปิดทีนะ ผมจะไม่เสกแมวให้นะ
เนี่ยโหสวนสัตว์ดุสิตมี creeper บานเลยนะเนี่ย
สะดุดสิ
เขาเขียวด้วย
โอ้โถโถ
สักครู่หนึ่ง อีเวนต์ของคุณเมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อกี้น่ะ
อีเวนต์มีสองรอบครับ รอบนี้คุณต้องชนะให้หมดนะครับ ตัวช่วยมีรอบเดียวนะครับ ตัวช่วยคือแมวแค่สองตัวครับ
แมวน้อย
แมวน้อย อ่ะพอละ
สวนสัตว์ creeper นะเนี่ยสวนสัตว์ creeper
โอเค ผม TP ไปอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิด
ไม่เปิดนะไม่เปิดนี่คือสวนสัตว์ creeper
เดี๋ยวผมเป็นคนเปิดเองครับอ่าฮะ
สวนสัตว์ creeper นะครับนี่คือสวนสัตว์
ครับ
creeper
อ่ะเดี๋ยวพอครับเดี๋ยวตัวครับ
เอาละครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวพอครับ
127
127โอเค
เล่นอะไรกัน สวัสดีครับ
คุณเอาตัวช่วยแบบ
ไม่เป็นไรครับโอ้ยแค่นี้ก็จะตายแล้วครับสวนสัตว์ creeper ของคุณนี่จะได้อยู่
สุดสกิปต์
สวนสัตว์ creeper ของคุณอะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
อู้สวนสัตว์ creeper creeper กระเด็นเลย
มันไม่ออกมาเยอะๆ
เฮ้ยมาเดี๋ยวบวกเข้าไปเลยดีกว่า บวกเข้าไปเลยโอ้ยแทบตาย
เป็น
โอ้ยกระเด็นนะมองไม่เห็นฝุ่นเลย
ไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
เอ้ยเลือดจะลดนะ
สนุกไหมครับ
ต่อไป
สนุกไหมครับ
โอ้ยกระเด็นเลย
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ใช้ได้แล้วครับขอกิน เนื้อก่อนครับแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงมันมืด
ไอ้มีตัวช่วยแมวป่าแมวน้อยแมวน้อย
วางท็อต แมวน้อย
แมวน้อย
สวนสัตว์ดุสิตมีคลิป
มันกลัวแมวครับมันเป็นอะไรไม่รู้นะโลกมันกลัวแมว <laughs> มันกลัวแมวแล้วมันก็จะหนีออกมาครับ
สวนสัตว์คลิปเปอร์ <laughs> นั่นก็แมว
ตายยังครับ
ยังครับยังครับ คลิปเปอร์น้อย อุ้ย
จะตายยังครับ
จะตายแล้วเนี่ย เลือด
มันจริงๆ
เฮ้ยนี่มันแผ่นเพลงมา เฮ้ย
เออแผ่นเพลงครับผมแจกครับ
อุ้ยมาแจกเลยตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
<laughs> หมดยังครับ creeper เดี๋ยวผมลง
หมดแล้วครับเรียบร้อยครับอีเวนต์นี้จบลงแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้อ้าวยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ยยังไม่จบคลิป
เนี่ย เดี๋ยวไม่จบ <laughs> เดี๋ยวไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
มันเยอะข้างในอะ
เฮ้ย
จบแล้วครับ
คุณลุงซานต้าปริงปริงปริงไอ้ เฮ้ยสวนสัตว์ครีปเปอร์นี่นะ นี่คือสวนสัตว์ครีปเปอร์ชัดๆเลย นี่ครับเดินเข้าไปบวกเลยเอ้ย Enderman มา
มันมาอีกแล้วมันมารอบสองครับอีเวนต์รอบสอง
พอละ โอ้ ครีปเปอร์เต็มเลย เฮ้ย
เออ
แมวน้อย
แมวน้อยแมวน้อย สู้เลยครับสู้เลยครับ
สวัสดี Enderman โอ้ไปซื้อพิซซ่ากันไหมล่ะ เอ๊ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เอ้ยไปหาแมวน้อยก่อน
ยังครับยังครับยังครับ
จบเลย
ยังครับ
ดูแมวน้อยก่อน
จบเลยครับ
แมวน้อย
แล้วแต่
จบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ